สั่งจิตใต้สำนึกระดับควอนตัม บทที่สาม ตอนที่หก ทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่ในชีวิต เราควรบอกตัวเองอยู่เสมอ ว่าไม่มีสิ่งใดมาขัดขวาง ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ชีวิตของเราเบี่ยงเบน ไปจากจุดหมายที่เราปรารถนาได้ ถ้าจดจ่อมุ่งมั่น ในที่สุดเราจะประสบความสำเร็จในโลกนี้ได้ ไม่มีใครมาลงโทษหรือทำร้ายเราได้ ถ้าเราไม่ทำร้ายหัวใจของเราเอง ไม่มีใครให้โอกาสเรา ถ้าเราไม่ให้โอกาสตัวเอง ถ้าเราไม่เห็นค่าของตัวเราเอง แล้วใครในโลกนี้ จะมาเห็นคุณค่าของเรา